สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีเช้า วันอะไรวันนี้ สวัสดีตอนเช้าแล้วกันนะครับจะไม่ได้ละวันอะไรนะครับ มีกำลังเล่นกำลังอะไรอยู่นะครับรอแขกมาแขกไม่มาแล้ววันนี้ แขกไม่มาแขกมาค่อนข้างที่จะช้านะช้านิดนึงไม่รู้ว่า อาจจะติดขัดอะไรนะเดี๋ยวรอ รอแขกมาก่อนนะ นี่รอช้างไม่ไหวแล้วนะ เราอยู่ไม่เฉยนะเพราะว่ามีการก่อสร้างนะก่อสร้าง ก่อสร้างนู่นนี่นะครับก่อสร้างหลายหลายอย่างมาก ทำให้ช้างอยู่ไม่นิ่งเลยนะมุกไปถอย ถอย ถอย ดีดู ทำผิวทำอะไรมา อย่างดีนะครับ ดู โอ้โหกาหูมาเลย หมดสายเนี่ย ลี ดูแต่เขาก็เล่นหนักอะ คนนี้เล่นด้วยกันแรงอะ เขาก็รู้ว่าเล่นแรงนะแต่ตรงนั้นมันก็จะไปเล่นกับเขาอยู่ดู พอธรรมดามันไม่มี นี่เล่นกับตอนสายโคตรแรงอะ แต่คลิปก้อนๆนะเพื่อนๆที่ผม ถ่ายให้หลายคลิปนะเพื่อนๆก็ได้เห็นกันนะครับที่ดูกันมานะ ดีๆเนาะดีๆเนาะ มุกมาเนาะ ดูเดี๋ยวดูดู บลัดดิบลัดดิบลัดดิ คือบลัดไม่เนบลัดไม่เนบเลยมาอะไรเนี่ย หามันกลัวส้นตีนเนี่ยสาย กลัวส้นตีนโดนก็ดีนะ ดูเขาทำร้ายมันก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะ เขาโง่มี ยอดมาก ปรมาจารย์แห่งการไม่โง่หรอกมันกวนตีนเฉยๆ แม่ก็อย่างนั้นลูกก็อย่างนั้นนะ แต่น่ะถอยอะไรหน้าหัว ฮะ หน้าหัว หน้าปูโรนั่นเจ๋มาแล้ว พูดไม่ฟังเลยนะเพื่อน มันเล่นอย่างเดียวที่นี่มันมีไฟนะก็อันตรายนะ อันตรายแต่มันก็ยังมาไม่รู้เรื่องอะไรละมันไม่โดนช็อกนะครับ ตีงัวชกคนดู เจอกู ดูนะ ไงเพื่อนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมันเจอกันคลิป ต่อมานะ บายบายไว้แล้วครับไปแล้วไปแล้ว นี่ นี่ดูก็อย่าไปกวนตีเขานะดูดิ ยังไปอยู่อ่ะโดนขนาดนั้นแล้วมันยังไปดู ไปหาเรื่องเฉยๆนะดู